สมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตครับได้มีการจัดกิจกรรมสัญจรสานสัมพันธ์ท่องเที่ยวภูเก็ตพังงา Grand Moment วันที่ เก้าถึงสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาครับ สมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตครับได้มีการจัดกิจกรรมสัญจรสานสัมพันธ์ท่องเที่ยวภูเก็ตพังงา Grand Moment ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเพื่อที่จะสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสื่อมวลชนและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงสองจังหวัดอันดามัน โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ซี เอส อาร์ บริเวณสะพานหินเยี่ยมชมปางช้างพังงาสัมผัสวิถีชุมชนที่บางพัดชมความงดงามของต้นจามจุรียักษ์ที่บ่อแสนวิลล่าปิดท้ายไฮไลท์นะครับของวันที่เก้านะครับพิเศษก็คือการส่องดาวทางช้างเผือก Grand Moment ของวันส่วนกิจกรรมวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาครับก็ที่แรกไปเช็คอินกันที่หับเผยคาเฟ่ลิ้มรสอาหารพื้นถิ่นขนมจีนเดินชม street art เมืองพังงาแล้วก็ปิดท้ายด้วยวิวสุดตระการตาที่เสม็ดนางชีสกายวอล์คครับ
กิจกรรมในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในหมู่ของสื่อมวลชนแล้ว ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตพังงาค่ะ ผ่านการนำเสนอเสน่ห์ของสถานที่ท่องเที่ยวและวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างหลากหลาย บรรยากาศตลอดทั้งสองวันค่ะ ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความสนุกสนาน ส่วนช่วงเวลาพิเศษที่น่าจดจำนะคะ ก็สมกับชื่อเลยค่ะ Grand Moment ที่จะอยู่ในใจของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนค่ะ ด้านของนายอุทิศลิ้มสกุลผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาก็เปิดเผยนะคะว่าในช่วงของไฮซีซั่นพังงาค่ะยังคงเป็นจุดหมายยอดนิยมนะคะโดยเฉพาะในช่วงของ Surf Town ค่ะบริเวณเขาหลักจังหวัดพังงาที่จะตอบโจทย์นักท่องเที่ยวสายกิจกรรมกลางแจ้งนะคะที่จะมาเล่นเซิร์ฟกันหรือว่าจะมาล่องแก่งขับ เอ ที วี ล่องเรือชมทัศนียภาพทำให้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะเดินทางเข้ามาจังหวัดมากกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อวันด้วยกันค่ะนอกจากนี้จังหวัดพังงาเองก็จะมีแพ็กเกจท่องเที่ยวแบบ one day trip นะคะร่วมกันกับจังหวัดภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล่องแพนะคะเรื่องของทริปชมอ่าวพังงาที่สามารถขายได้ตลอดทั้งปีและขณะเดียวกันรัฐบาลก็มีการออกโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้นะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นการเดินทางจังหวัดพังงาเองก็ถูกจัดเป็นอันดับที่เก้านะคะเป็นเมืองหลักเลยค่ะลำดับที่เก้าของประเทศไทยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกระแสสำคัญก็คือการท่องเที่ยวตามรอยภาพยนตร์จุลศิษย์เวิลด์นะคะในพื้นที่ของจังหวัดพังงาซึ่งก็ครอบคลุมทั้งเกาะตาปูเกาะสองพี่น้องแล้วก็เกาะทากายาค่ะโดยทางททท.พังงาเขาก็ได้ร่วมกันกับชุมชนบ้านสามช่องเหนือแล้วก็ชุมชนบ้านหินร่มที่ออกแบบเส้นทางท่องเที่ยวพิเศษพร้อมกับมอบของที่ระลึกนะคะเป็นพวงกุญแจไดโนเสาร์ซึ่งก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสำหรับนักท่องเที่ยวเพียงสองร้อยท่านแรกที่มาร่วมกันเช็คอินค่ะ
นอกจากนี้นะครับจังหวัดพังงาเองก็ยังมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่กำลังเป็นกระแสก็คือเรือนจำเก่าที่ได้มีการปรับโฉมให้เป็นคาเฟ่ สไตล์ย้อนยุคเปิดให้กับนักท่องเที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศเรือนจำดั้งเดิมครับผสมผสานกับมุมถ่ายภาพสุดเช็คนะครับแล้วก็เป็นการดื่มเครื่องดื่มนะครับทั้งกาแฟเครื่องดื่มต่างๆมากมายแล้วก็ขนมท้องถิ่นกลายเป็นจุดเช็คอินยอดนิยมของสาย cafe hopping นะครับทางนี้นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับที่เพจการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงานั่นเองครับ